Top Up Gamer ร้านบริการเติมเกมออนไลน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม BleachEternalSoul ROV PUBG Free Fire หรือ LOL Wild Rift ทางร้านก็รับเติมในราคาประหยัดถูกกว่าเติมเองแน่นอน ใช้เวลาไม่นานเพียง 5-10 นาทีเท่านั้น เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจสามารถทักไปได้ที่เพจ Top Up Gamer หรือ Line ID @topupgamer อย่าลืมเติมแอดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเดิม เพิ่มเติมคือเรามาอยู่ในเซิร์ฟ Global กันนะ Global เราต้องแบบกระแดะเสียงนิดนึงนะ เพราะเรามาอยู่ในเซิร์ฟนอก แล้ววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเป็นนี่เลย Stark เอสปาด้า อันดับที่ 1 นี่ ชื่อเต็มชื่ออะไรจำไม่ได้นะ อะไรเต้เต้ Stark สักอย่างนี่นะ มาเราจะมาทำการรีวิวตั้งแต่ร่างที่ยังไม่ปลดปล่อย นี่นั่นก็คือร่างระดับ SSR นี่ จะเป็นร่างนี้ร่างระดับ SSR ที่ยังไม่ปลดปล่อยดาบเดี๋ยวเราจะรีวิวทั้ง2ร่างเลยนะในคลิปเดียวกันเลย มาสตาร์คร่างนี้นะจะเป็นสายเสือนี่สายเสือ เป็นเขาเรียกอะไรความถนัดจะเป็นสายโจมตีนะนี่ skill ของมันค่อนข้างดีนะเหมาะสำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนเขาเรียกอะไรนะมันเหมือนเป็นบาปของตัวแต่ละตัวละครอ่ะ เหมือนแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรอะ Resurrection หรืออะไรของมันสักอย่างที่มันจะควบคุม ของแต่ละตำแหน่งของเอสปาด้าแต่ละตัวนะมันจะมีแบบควบคุมอะไรสตาร์คจะเป็นความโดดเดี่ยวนี่ส่วนบารากันมันจะเป็นความแก่ชราอะไรประมาณนี้นะซึ่ง skill ของมันนี้ เข้ากับตัวมันเองมากๆนะ ก็คือความโดดเดี่ยวนะถ้าผมจำไม่ผิดมา skill ที่1อันนี้จะเป็น skill โจมตีทั่วไปสร้างความเสียหายเดี่ยวแล้วก็สตาร์คจะ dispel ก็คือลบล้าง debuff ทั้งหมด ของคู่ต่อสู้ที่มันโจมตีใส่นะ อันนี้คือมันไม่ได้เขียนนะว่ามีโอกาสเท่าไหร่มันเขียนแค่สตาร์คจะ dispel debuff ก็คือ ตัวมันเองหลังจากโจมตีแล้วจะลบล้าง debuff คู่ต่อสู้ทั้งหมด แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20% ต่อพันธมิตรต่อเพื่อนของเราที่ตายไปนะสูงสุดคือ 100% นี่ก็คือถ้าเพื่อนเราตาย 5 ตัวตัวของมันเองจะตีแรงขึ้น 100% เนี่ยซึ่งเหมาะกับที่ผมบอกนะว่ามันเป็นความโดดเดี่ยวของตัวมันเองนะ แล้วก็ตัวมันเองจะฟื้นฟู HP 50% นี่ฟื้นฟู HP 50% ของ damage ในหลังจากการโจมตีครั้งนี้ ก็คือจะ สร้างความเสียหายเดี่ยวลบล้าง debuff แล้วก็จะแรงขึ้นตามเพื่อนเราที่ตายไปแล้วก็จะฟื้นฟูเลือดของตัวเอง 50% จาก damage ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่อง skill ต่อไปจะเป็น skill ค่าโกรธนี่ ก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแนวตรง สร้างความเสียหายใส่ศัตรู1คอลัมน์เนี่ยแนวตรง Damage ของมันจะแรงขึ้นตามพันธมิตรของเราที่ตายเช่นเดียวกัน แล้วก็หลังจากใช้ skill แล้วตัวมันเองจะฟื้นฟูค่าโกรธ100 แต้มต่อพันธมิตรของมันที่ตาย สูงสุดคือ 400 แต้ม ก็คือถ้าสมมติทีมเราตาย 4 ตัว ผมว่ามันน่าจะใช้ ulti ได้เรื่อยๆนะ มันไม่มีเขียนนะว่าสูงสุดที่กี่รอบ ก็หลังจากนี้ใช่ไหมใช้ ulti หลังจากใช้ ulti เสร็จปุ๊บจะฟื้นฟูค่าโกรธ100 แต้ม สูงสุด 400 แต้ม แล้วก็หลังจากปลุกตื่นจะเพิ่ม damage ขึ้นอีกจำนวนมาก และหลังจากที่มันใช้ skill จะได้ damage เพิ่มขึ้น 15%นี่ damage นี่หลังจาก Awakening Damage นี่ใช่ไหมหลังจากปลุกตื่นอาวุธจะเพิ่ม damage จำนวนมาก แล้วก็ Stark จะได้รับ damage 15%เนี่ย damage rate ก็คือ skill จะแรงขึ้น 15%ต่อเนื่อง 2 รอบ นี่นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ ก็เหมาะสำหรับตัวมันนะ อย่างที่ผมบอกก็คือความโดดเดี่ยว เดี๋ยวผมจะทำเป็น sub แบบสรุปไว้นะ เผื่ออันนี้ผมแปลแล้วมันอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะ เราจะแปะซับไว้ให้ ต่อไปจะเป็น skill passive ทั่วไป อันนี้ก็เพิ่มพลังโจมเพิ่มอัตรา damage 7%นี่เลยสำหรับเลเวลแรกนะ ต่อไปจะเป็น passive ของตัวมันเอง นั่นก็คือ หลังจากเริ่ม turn สตาร์กจะเพิ่มอัตราบล็อกกับอัตราคีให้กับตัวมันเอง 20%ต่อเนื่อง 2 รอบ แล้วก็ถ้ามีตัวละคร ตาย ถ้าเพื่อนของเราตาย สตาร์กจะเพิ่ม damage skill โกรธ แล้วก็เพิ่มเป็นอัตรา Recovery ก็คืออัตราเด้งค่าโกรธเด้ง fury ให้สูงขึ้น 2 รอบ สูงสุดคือ 2 stack skill นี้ไม่สามารถถูก dispel skill นี้ไม่สามารถถูกลบล้างได้ ไอ้พวก skill ที่แบบลบล้าง buff ของอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ย skill นี้จะไม่โดนลบล้างก็คือ stack มันจะเก็บได้ ยังไง stack มันก็น่าจะได้2 stack อยู่แล้วเมื่อตัวเพื่อนมันตายนะ ถ้าตาย2ตัว stack ก็น่าจะเต็มแล้วนะสำหรับอันนี้ นี่ก็จะเป็นอันนี้ ถือว่าเป็นตัวละครที่ ผมว่ามันค่อนข้างดี ระดับหนึ่งเลยแหละ นะ เป็นระดับแค่ SSR ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้มันจะมาให้แลกเหมือนกับเซิร์ฟไทยของเรานะ ก็คือแลกเหมือนป้าอุนุฮานะเก็บป้ายหรือเก็บเหรียญอะมาแลก เพราะตัวมันเอง 3 ดาวที่ 50 เศษเนาะ เก็บ 50 เศษได้ 3 ดาว มันก็จะเหมือนกับของป้านั่นแหละ ก็คือน่าจะแลกมาเป็นโซนเดียวกัน ต่อไปจะเป็นสตาร์คร่างปลดปล่อยดาบนี่
จงไล่ให้กระเจิงลอสโลบอส เอาละ
ก็คือเผื่อใครยังไม่รู้เนื้อเรื่องนะ ก็คือ สตาร์คต้องคู่กับลิลิเนต มันคือคนเดียวกัน ไหนวะ เดี๋ยวหาลิลิเนตก่อน นี่ สตาร์ค เวลามันจะปลดปล่อยดาบก็คือมันต้องเอาลิลิเนตเพื่อมาปลดปล่อยดาบด้วย เพราะมันคือคนเดียวกันเนาะ ก็คือเหมือน ตอนแรกถ้าจำตามเนื้อเรื่องมันก็คือแบบ มันอยู่คนเดียวเสร็จปุ๊บ หลังจากก่อนปลดปล่อยดาบ มันจะแยกตัวออกมา ถ้ามันกลับคือร่างเป็นร่างปลดปล่อยก็คือลิลิเนตมันก็จะกลายเป็นปืนให้มันเองนะ นี่ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวตัวละครที่ค่อนข้างดีนะสำหรับพวกอรันคาพวกเนี้ย แต่ละตัวมันจะมีแบบ ประวัติตัวอะไรของมันเองอย่างเงี้ยว่าแต่ละตัวเป็นมายังไงนะ ใครที่ยังไม่ดูนะ ผมแนะนำให้ไปดูนะ สนุกมากนะสำหรับเรื่องนี้ มาดูกันที่ เดี๋ยวก่อนที่ไปดู skill ก็คือ สตาร์คร่างนี้ก็คือเป็นระดับ UR จะเป็นสายนกไฟนี่ แล้วก็จะเป็นสายความถนัดเป็นสายทักษะนะนี่ follow up attack attack reduction นั่นแหละน่าจะเป็นประมาณนั้นนี่เลย เป็นเอสปาด้าอันดับ1 แต่ผมจำชื่อที่แบบ เรียกทางการไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกัน จำชื่อไม่ได้ นี่ skill แรกจะเป็น Quick Shot สร้างความเสียหายเดี่ยวใส่เป้าหมาย แล้วก็สร้างความเสียหายเดี่ยวใส่เป้าหมาย เพิ่มด้วย 20% ของ เลือดไหล พอเข้าใจใช่ไหม สร้างความเสียหายเดี่ยวใส่ศัตรูเสร็จปุ๊บ ถ้าศัตรูติดเลือดไหลอยู่ จะโดน damage แรงขึ้นอีก 20% สามารถ stack ได้สูงสุด 3 stack เกมเนี้ยมันเสียตรงที่ว่า เวลาศัตรูมันติด buff ติด debuff อะไร มันไม่มีขึ้นให้ดูนะว่ามันกี่ stack แล้วอะไรแล้ว เราต้องคอยนับเอาเอง นะ ก็จะเป็นประมาณนั้น นี่ แล้วก็หลังจากโจมตีแล้วจะทำให้ศัตรูติดเลือดไหลต่อเนื่อง 1 รอบ มันจะเป็น combo ในตัวของมันเองนะ ยิ่งเรายิงตัวเดิมซ้ำเรื่อยๆ มันจะแรงขึ้นอัตโนมัติของมันเองอยู่แล้ว ต่อไปจะเป็น skill ulti นะ ก็คือ Spirit Soul นี่ จะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด และทำให้ติดสถานะเลือดไหล แล้วมันเขียนว่ายิง 2-4 เซโร่ใส่เป้าหมาย ไอสถานะเนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่ามันแปลว่าอะไรนะ ผมก็พยายามหาข้อมูลแล้วแต่ว่าก็ยังหาไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะ หลังจากปลุกตื่นอาวุธจะเพิ่ม damage จำนวนมาก แล้วก็จะเพิ่มจำนวนเซโร่ที่ยิงไปเพิ่มขึ้นนะ สถานะเซโร่มันเขียนไว้แค่ สร้างความเสียหายเท่ากับ 10% ของ Attack ตัว Stark เอง แล้วก็มีโอกาส 30% ที่จะเพิ่มสถานะเลือดไหล ให้กับคู่ต่อสู้ 1 stack ต่อเนื่อง 2 รอบ นะ มันจะเขียนไว้แค่นี้นะสำหรับความสามารถเซโร่ซึ่งผมไม่ชัวร์นะว่ามันคืออะไร เพราะว่ามันเขียนไว้แค่เนี้ยมันก็เขียนแค่ หลังจากสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดและติดเลือดไหล ยิง 2-4 เซโร่ใส่เป้าหมาย มันเขียนแค่นี้ส่วนเอฟเฟกต์เซโร่ก็อย่างที่ผมอ่านไปข้างต้นนะ จะมีประมาณนั้น ถือว่าเป็นตัว เขาบอกว่าเป็นตัวของเซิร์ฟนอกที่ยิงแรงมาก damage ถือว่า ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าน่าจะอีกนานนะกว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเรา ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบอีกตัวหนึ่งเลยสำหรับ Stark นะ ต่อไปจะเป็น passive ทั่วไป อันนี้จะสร้างความเสียหาย 7 ไม่ใช่สร้างความเสียหายสิ passive ทั่วไปนี้จะเพิ่มพลังโจมตี 7%นะ สั้นๆเลย ต่อไปเป็น passive หลัก ก็คือ เมื่อเลือดของ Stark ลดเหลือต่ำกว่า 50% ครั้งแรก จะฟื้นฟู HP และก็ค่าโกรธให้กับตัวมันเอง นี่นะ จะเป็นประมาณนี้สำหรับเอฟเฟกต์บนนะ มันมี2เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์บนก็จะประมาณนี้ เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% จะฟื้นฟู HP แล้วก็ค่าโกรธ แล้วก็เอฟเฟกต์ล่างหลังจาก Stark ใช้สกิล ulti จะเพิ่มอัตรา critical ให้กับทีมเราทั้งทีม 2% ต่อเนื่อง 2 รอบ ทุกๆ stack เลือดไหล ของฝั่งตรงข้ามสูงสุด 20 stack ก็อ่านแล้วอาจจะงงๆหน่อยนะ ก็ต้องทำความเข้าใจหน่อย แล้วก็ HP ที่มันฟื้นฟูนะ ก็จะเป็น 6% 6% ของ HP แล้วก็ฟื้นฟูค่า rate 100% อันนี้คือสำหรับเลเวลแรกนะ ถ้าเราอัพอีกมันก็น่าจะขึ้นอีก ถือว่าน่าจะดีอยู่นะ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรา ผมไม่แน่ใจนะว่าอัพขั้นแรกมันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ในการรีวิวเอสปาด้าอันดับที่ 1 อย่าง Stark นะ ซึ่งผมจะพยายาม ทำรีวิวเป็น เนี่ยไอพวกทุกตัวละครที่มันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะ แต่ว่าขอไล่เป็นทีละเซตนะ มันจะได้เป็นแบบโทนเดียวกันเลย ก็คือตอนนี้เป็น Stark ใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นบารากันอันดับ2 hahel อุนคิออร่า นอยโทล่า กิมจอ ไปเรื่อยๆนะ ขอไล่ไปทีละตัวก่อน เสร็จปุ๊บเราจะค่อยมาไล่เป็นเนี่ย ซันเกสึเป็นไอเซน เป็นอิจิโกะ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ขอไล่ไปทำทีละอันทีละอันแล้วกันนะ ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่องผมหน่อยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ถ้าใครว่างก็สามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปเก่าไว้ทางซ้าย ส่วน playlist ผมจะแปะไว้ทางขวานะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม